สวัสดีครับนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียน เกี่ยวกับกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้จัดทำโดยคุณครูวิโรจน์แสงศึก และคุณครูกฤษณะวราพร ประวัติกีฬาเทเบิลเทนนิสในต่างประเทศนะครับ กีฬาปิงปองได้เริ่มขึ้นครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ที่ประเทศอังกฤษ โดยในอดีตอุปกรณ์ที่ใช้เล่นกีฬา ปิงปองนะครับ เป็นไม้หุ้มหนังสัตว์ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับไม้ปิงปองในปัจจุบัน ส่วนลูกที่ใช้ตีเป็นลูกเซลลูลอยด์ซึ่งทำจากพลาสติกกึ่งสังเคราะห์ โดยเวลาที่ลูกบอลเนี่ยลูกปิงปองกระทบกับพื้นนะครับ พื้นโต๊ะจะ และไม้ตีจะเกิดเสียงปิ๊กปอกปิ๊กปอก ดังนั้นกีฬาชนิดนี้จึงถูกเรียกชื่อตามเสียงที่ได้ยินว่าปิงปอง และได้เริ่มเล่นแพร่หลายในกลุ่มประเทศยุโรปก่อน วิธีการเล่นในสมัยยุโรปตอนต้น เป็นการเล่นแบบยันและแบบ ดันกดนะครับ ซึ่งต่อมาได้พัฒนามาเป็นการเล่นแบบ blocking และ กรุ๊ปนะครับ หรือเรียกว่าการเล่น ลูกตัด ซึ่งวิธีการเล่นแบบนี้นะครับ เป็นที่นิยมมากแถบยุโรป ส่วนวิธีการจับไม้จะมีสองลักษณะคือ จับไม้แบบจับมือ shake hand หรือ ที่เราเรียกว่า จับแบบ อีกอันหนึ่งก็คือจับหรือที่เราเรียกว่าจับแบบยุโรปนั่นเองนะครับ และการจับไม้อีกแบบหนึ่งก็คือการจับไม้แบบจับแบบปากกานะครับ pen holder นะครับ ซึ่งเราเรียกกันว่า จับไม้แบบจีนนะครับ การจับไม้ปิงปองแบบสากล shake hand นะครับ การจับไม้ปิงปองนี้นะครับเป็นที่นิยมกันทั่วโลก มีวิธีการจับไม้ที่คล้ายกับการจับมือทักทาย กันของชาวยุโรปนะสำหรับการจับไม้นี้จะเหมาะสมสำหรับนักกีฬาที่ถนัดทั้งในการเล่นด้านโฟร์แฮนด์ หรือที่เราเรียกว่าหน้ามือนะครับ และด้านแบ็คแฮนด์หรือที่เรียกว่าหลังมือนะครับ การจับไม้แบบสากลนี้ จะเหมาะสำหรับการเล่นลูกต่างๆได้ง่าย โดยเฉพาะลูก topspin topspin นะครับ หรือ backspin หรือ side spin ซึ่งการตีลูกต่างๆนั้นจะไม่ฝืนธรรมชาติเหมือนกับการจับไม้แบบไม้จีน นะครับ แต่การจับไม้แบบนี้มักจะมีจุดอ่อนอยู่ที่ กลางลำตัว เพราะคู่ต่อสู้เนี่ย ตีเข้ากลางตัว หากฝึกมาไม่ดีจะทำให้การตัดสินใจได้ยากว่าจะใช้ด้านใดในการตีลูกนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูการจับไม้แบบจับปากกาหรือที่เรียกกันติดปากว่าจับแบบไม้จีน นะครับ การจับไม้แบบนี้จะเป็นที่นิยมกันมากในนักกีฬาแถบทวีปเอเชียของเราได้แก่จีน ญี่ปุ่น เกาหลี สำหรับนักกีฬาที่ใช้วิธีการจับไม้แบบนี้จะถนัดถนัดในการเล่นด้านโฟร์แฮนด์ ได้ดีเป็นพิเศษ อีกทั้งจะต้องมีการเคลื่อนที่ได้รวดเร็วซึ่งชาวเอเชียเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วตัวเล็กนะครับและเคลื่อนที่ได้รวดเร็วการจับไม้แบบไม้จีนจึงเป็นที่นิยมกันแถบเอเชีย สำหรับในยุโรปแล้วมีนักกีฬาที่ใช้ วิธีการจับไม้แบบนี้กันน้อยมาก นะครับเพราะนักกีฬายุโรปมักจะเคลื่อนที่ได้ช้าและจับไม้แบบไม้จีนจะมีจุดอ่อนอยู่ที่ แบ็คแฮนด์ เพราะไม่สามารถเล่นลูกท็อปสปินได้สะดวกแต่ปัจจุบันนี้ประเทศจีนเนี่ยได้คิดค้นวิธีการตีแบบใหม่ ซึ่งทำให้วิธีการจับไม้แบบไม้จีนมีคนมียุทธวิธี ในการตีลูกได้รุนแรงและหลากหลายมากยิ่งขึ้น คือการใช้ ด้านหลังมือตี ซึ่งอดีตที่ผ่านมาด้าน ด้านนี้เนี่ยจะไม่ค่อยใช้ในการตีลูก นะครับนักกีฬาจีนยุคใหม่จะถนัดในการเล่นลูกหลังมือนี้มากขึ้นเพราะสามารถเล่นได้ เล่นลูกท็อปสปินและลูกตบได้ดีอีกด้วย นับเป็นอาวุธใหม่สำหรับนักกีฬาจีนไว้ปราบนักกีฬาที่จับไม้แบบสากลโดยเฉพาะ เรามาดูประวัติกีฬาเทเบิลเทนนิสในประเทศไทยกันนะครับ สำหรับประวัติกีฬาเทเบิลเทนนิสในประเทศไทยนั้น ทราบเพียงว่าคนไทยเนี่ยรู้จักคุ้นเคยและเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิสมาเป็นเวลาช้านาน แต่รู้จักกันในชื่อว่ากีฬาปิงปอง โดยไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่ามีการนำกีฬาชนิดนี้เข้ามาเล่นในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อใด และใครเป็นผู้นำเข้ามา แต่ปรากฏว่ามีการเรียนการสอนมานานกว่า สามสิบ ปี โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ประเทศไทยได้มีการจัดตั้งสมาคมเทเบิลเทนนิส สมัครเล่นแห่งประเทศไทย และมีการแข่งขันของสถาบันต่างๆรวมทั้งมีการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานแห่งประเทศไทยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับด้านขวามือของเราก็คือ พี่หญิงสุธาสินีเสวตบุตรนะครับนักกีฬาของจังหวัดระนองแล้วก็มือหนึ่งของประเทศไทยนะครับ อุปกรณ์เรามาดูอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์กีฬาเทเบิลเทนนิส ประกอบไปด้วยโต๊ะปิงปอง นะครับ ลูกเทเบิลเทนนิส ไม้เทเบิลเทนนิส การดูแลรักษาอุปกรณ์เทเบิลเทนนิส หนึ่ง ข้อควรปฏิบัติเกี่ยวกับการรักษาไม้เทเบิลเทนนิสประกอบไปด้วย หนึ่ง ควรเก็บไม้เทเบิลเทนนิสไว้ในถุงใส่ไม้เทเบิลเทนนิสและถุงนี้ควรปิดสนิทเพื่อป้องกันความชื้น สอง ปัจจุบันหน้าไม้เทเบิลเทนนิสนิยมใช้แผ่นยางปิดทาบไว้ทั้งสองด้าน จึงไม่ควรให้ไม้เทเบิลเทนนิสตากแดดหรือเก็บไว้ในที่ร้อน เพราะจะทำให้แผ่นยางที่ติดกับหน้าไม้เนี่ยเสื่อมสภาพเร็วขึ้น สาม ถ้าแผ่นยางที่ติดไม้เทเบิลเทนนิสแยกหรือหลุดจากไม้ต้องใช้กาวทาไม้ทาติดทันที สี่ สี่ ก่อนและหลังการเล่นทุกครั้งควรทำความสะอาดไม้เทเบิลเทนนิสด้วยแอลกอฮอล์ ห้า เมื่อเปลี่ยนยางที่ติดหน้าไม้ เสื่อมคุณภาพควรรีบเปลี่ยนใหม่ทันที หก ไม่ควรให้ผู้อื่นนำไม้เทเบิลเทนนิสไปใช้ หรือใช้ไม้เทเบิลเทนนิสร่วมกับผู้อื่น เจ็ด ไม่วางสิ่งของหรือวัสดุหนักๆวัตถุต่างๆหนักหนักบนทับบนไม้เทเบิลเทนนิส แปด อย่าใช้ไม้เทเบิลเทนนิสเคาะหรือกระแทกกับโต๊ะ เพราะนอกจากจะทำให้ไม้เสียแล้วยังเป็นการเสียมารยาทในการเล่นอีกด้วย ต่อไปนะครับเรามาดูข้อควรปฏิบัติเกี่ยวกับการเก็บรักษาโต๊ะเทเบิลเทนนิส หนึ่ง ใช้ผ้าแห้งเช็ด ถูหน้าโต๊ะเทเบิลเทนนิสทุกวัน สอง หลังจากการฝึกซ้อมหรือการแข่งขัน ควรใช้ผ้าปิดคลุมโต๊ะเพื่อป้องกันฝุ่นและความชื้น สาม การวางโต๊ะเทเบิลเทนนิส ซ้อนทับกันควรหันหน้าโต๊ะเข้าข้างใน สี่ ไม่วางแก้วน้ำหรือนั่งบนโต๊ะเทเบิลเทนนิส ห้า เก็บโต๊ะเทเบิลเทนนิสไว้ในที่ร่ม ซึ่งห่างจากแดดและฝนเสมอ หก ไม่ใช้โต๊ะเทเบิลเทนนิสสำหรับงานอื่นๆ นะครับ นี่คือคลิปวิดีโอที่ใช้ประกอบการเรียนการสอนกีฬาเทเบิลเทนนิส สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับ